บลงไป บางครั้ง วูบมีสองอย่าง เกิดด้วยสมาธิสูงไป สติไม่พอ มันวูบลงไปโดยไม่ทันรู้ตัว เกิดตกใจอย่างหนึ่ง วูบอีกอย่างหนึ่งคือ วูบในการง่วง ถีนมิทะเข้าครอบงำ ง่วงเหงาหาวนอนทำให้วูบหน้าวูบหลังผงกหน้าผงกหลัง เกิดขึ้นได้ในขณะที่นั่งภาวนายุบหนอพุงหนอ อย่างนี้ถือว่ามีถีนมิทะ ง่วงเหงาหาวนอน มันเกิดขึ้น มิใช่เป็นตัวสมาธิ ถ้าเป็นตัวสมาธิแล้ว มันจะเกิดขึ้นโดยวูบอย่างแรง แต่ไม่ใช่ง่วง รู้ตัวอยู่ตลอดกาลเวลาอย่างนี้ สมาธิดีแต่สติน้อยไป ทำให้วูบ